มาเทียบสัดส่วนกันครับ เอมี่พิซซ่า165ซูซี่160น้ำหนัก53ครับซูซี่
วันนี้สาวจากที่ราบสูงเจอกับสาวจากดินแดนภูเขาสูงนะครับ โอ้โหเดินลุยครับเอมมี่พิซซ่าเอาเจอหมัดครับเจอหมัดของซูซี่เซอร์ปา
โอ้
โอ้โหเดินหน้าลุยเดินหน้าดันแทงเลยนะครับเอมมี่พิซซ่าไม่ต้องถามชื่อถามแซ่กันมากครับ
ถ้าดูจากลักษณะการยืนมวยนี่เอมี่พิซซ่าดูเป็นทรงกว่าครับซูซี่ดูยังออกแนว หน้าใหม่อะครับดูยังเป็น amateur หรือว่าสมัครเล่นอยู่ครับ แต่ความขยันนี่ ต้องดูระยะยาวๆครับ อย่างที่บอกสาวจากแอนดิสนี่อึดแน่นอนครับ
เดินลุยเอาเลยครับมาเลยครับ
ออกหมัดดีครับซูซี่
ออกมาฉาบฉวยครับซูซี่เซอร์ปา แม่แต่ก้าวลึกก้าวเร็วครับเอมี่พิซซ่ากอดไว้ น้องพีทครับสุภัตตาเข็มทองคำแยกออกมา
นี่ก็เสร็จหนุ่มอเมริกาใต้ไปแล้วเหมือนกันครับน้องพีชครับ
ครับ
<laughs> จากบราซิลโอ้ยแข้งสวยครับ
โอ้โห
เอมมี่ครับ
ทักทายไปแล้วหนึ่งแข้งหนึ่งดอกเต็มๆครับหมัดขวามาอีกหมัดหนึ่งแข้งขวาตามมาเป็นชุดเลยครับเอมี่พิซซ่า
โอ้ ทำดีเลยครับเอมี่ครับช่วงแรกครับ โอ้เดินหน้าเข้าใส่ จะตียังตีไม่ได้ครับ
ยังใช้ช่วงชกที่ยาวกว่าให้เป็นประโยชน์นะครับเอมี่พิซซ่า
โอ้โหแข้งสวยครับแข้งซ้ายดีครับเอมี่
ดึงจังหวะ2ดีครับ
ออกแข้งหน้าได้ดีด้วยนะครับ ซูซี่ดูยังจับจังหวะยัง ไม่ถูกครับยัง ไม่ค่อยคุ้นนะครับกับการต่อยในลักษณะแบบมวยไทยเต็มรูปแบบแบบนี้ครับ
อาจจะต้องดูทิศดูทางไปก่อน3นาทีแรกนะครับ ซูซี่เซอร์ปา ขวาได้คีบได้เหน็บไปทีนึงครับยังเบาๆครับ โยนหินถามทางไปก่อน
แหมยังลักษณะเป็นหมัด เหวี่ยงเหวี่ยงนะครับของซูซี่เชอปาครับ โอ้
โอ้โห
โหแต่แข้ง
อันนี้เต็มแข้งครับเต็มแข้งเต็มคำครับแข้งของเอมมี่พิซซ่า มาหมดครับทั้งหน้าปูอัดทั้งฮาวายเอียนทั้งซุปเปอร์สุพรีม วันนี้ประเคนให้กับซูซี่เซอร์ปาครับ
นะครับอย่างที่บอกครับซูซี่ครับ สาวคนนี้นี่มาจากเทือกเขาแอนดิสเพราะฉะนั้นปอดใหญ่อึดแน่นอนครับ
โอ้โห ขีบแน่นล็อกแน่นครับเริ่มจะตีได้เลยครับเอมมี่พิซซ่า โอ้น่ากลัวครับลูกจับล็อกของเอมมี่พิซซ่า
โอ้ยโดนหมัดของซูซี่เข้าไปครับ
แม่น้องบอกว่าบอกเป็นอย่างครับบอกเป็นอย่างลุยต่อ
แต่วงในนี่ได้เปรียบเห็นชัดเลยครับเอมี่พิซซ่าครับ
โยกหาจังหวะคีบได้
โอ้
โอ้โหต่อยลำตัว
ดูครับ
โอ้โหเริ่มจะแรงแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับซูซี่เซอร์ปา
ดูความพยายามของซูซี่ครับ
เปียนี่หลุดลุ่ยไปหมดเลยครับ
เขาบอกมวยเข่าต้องแก้ด้วยศอกครับซูซี่ไม่สนแล้วครับ สาวหมัด
โอ้โหเครื่องติดแล้วครับตอนนี้เครื่องติดแล้วครับไล่ถล่มเอมี่พิซซ่าครับต้องถอยไม่เป็นกระบวนเลย
โอ้เกมเปลี่ยนแล้วครับ
เดินเข้าหาครับ แม่พยายามจะถอยเพื่อตั้งหลักครับเอมี่พิซซ่า
ดูครับล็อกตีไม่ได้แล้วครับตอนนี้เอมี่พิซซ่า
โอ้วงในไม่ได้เปรียบนะครับตอนนี้วงในไม่ได้เปรียบนะครับล็อกได้คีบได้แต่ตีไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วดูหมัดครับหมัดของซูซี่เซอร์ปา
โอ้มาจากทุกทิศทุกทางครับ
โอ้โหมาแบบสเตอริโอรอบทิศทางครับแบบนี้
เซอร์ราวเลยครับ
โอ้แล้วไม่เหนื่อยด้วยครับ
ดูครับอย่างที่บอกครับมวยหมัดต้องมวยเข่าต้องแก้ด้วยศอกแต่ซูซี่แก้ด้วยหมัดเลยครับ
โอ้เริ่มจะซึมๆครับเอมี่พิซซ่าเริ่มจะซึมๆครับอาการไม่ดีครับ ขอกอดก่อนครับ
โอ้ไม่ยอมครับซูซี่ไม่ยอมให้กอดครับ
แทบจะวิ่งเข้าหาเลย
แล้วดูครับ
โอ้เปรี้ยครับตอนนี้เปรี้ยไปหมดเลยครับเอมี่พิซซ่าโอ้กองเชียร์ด้านล่างนี่ก็เชียร์ซูซี่เซอร์ปาเลยครับ ว่ากันตามตรงกับมวยรองครับใช่ครับ โอ้วิ่งเข้าใส่
โอ้หมัดไม่ได้หนักนะครับซูซี่ครับแต่มาเรื่อยๆครับดูครับมีศอกกลับครับ
โอ้ควรจะหายใจไม่ทันเลยครับเอมี่พิซซ่าได้หมัดขวาหมัดหนึ่ง เริ่มจะเดินอีกครั้งครับเริ่มจะเดินอีกครั้งครับตั้งกำแพงขวางบังไว้ก่อนเอ้า ขวางล่างโดนบนครับแบบนี้
โอ้สาวจาก เปรูคนนี้น่าสนใจเลยครับซูซี่เชปาครับเริ่มมีรอยยิ้มแล้วครับ
โอ้ถ้าฝึก basic ให้แน่นอีกกว่านี้สักนิดหนึ่งนี่น่ากลัวเลยครับ
ครับ โอ้ดูจากพละกำลังนี่น่าจะเหลือเฟือครับซูซี่ สาวจากชนเผ่ามายันแล้วครับแบบนี้
ยันไหมครับโอ้โหกลายเป็นตัวเล็กถีบตัวใหญ่
ดูครับดูหมัดของซูซี่ครับ มาเป็นหนูถีบจักรเลยครับจุกจักจุกจักไปเรื่อยครับ
โอ้ยถีบดีครับ แต่ปัญหาคือรัดได้ตีไม่ได้เลยครับตอนนี้จังหวะหายังไม่เจอครับเอมี่พิซซ่า
ดูครับดูการเดินของซูซี่กับเอมี่พิซซ่าครับ
เนี่ยรวบได้ก็ตีไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่ายกแข้งยกขาไม่ขึ้นหรือเปล่า เข้าไปเจอยันครับแม่ชนเผ่ามายันก็ต้องยันไว้ก่อน ตีได้ทีเดียวครับแล้วก็ตั้งกำแพงขวาง
ก็ตีก็ไม่เจ็บอะครับ ซูซี่ดูจะไม่กลัววงในของเอมี่พิซซ่าแล้วครับ
จะบุกเข้ามาอีกครั้งครับเอมี่พิซซ่าครับเปิดเกมบุกอีกครั้งหนึ่ง ต้องเร่งต้องรีบเลยครับยกที่แล้วนี่โหเห็นชัดว่าดูซึมไป
โอ้นาทีแรกนี่ออกมานี่ยังดูแรงอยู่ครับอ้าว
โอ้ยยังไงครับแหม่แตกไหม
มีตอกศอกเห็นครับ
โอ้ถอยกรูดเลยครับเอมี่พิซซ่าครับถอยกรูดเลยครับเจอศอกลูกนี้ นั่นเลยครับผลพวงครับมาแล้วครับ น้ำกระเจี๊ยบครับ
กลางหน้าผากเลยครับ โอ้แต่แผลไม่ใหญ่ครับสบายครับบริเวณนี้ครับ
โอ้โหศอกนั้นเห็นเลยเลยครับ ทำมาใบหน้าของเอมี่พิซซ่านี่เลือดไหลทะลักออกมา
เดินต่อครับซูซี่
ต้องกระตุ้นตัวเองเลยครับเอมี่พิซซ่าครับอย่าไปคิดเยอะเวลาที่เหลือยังพอมี ตรงกันข้ามครับตอนนี้ซูซี่เซอร์ปานี่ได้ใจเลยครับ โอ้ยิ่งเห็นเลือดนี่ยิ่งมีแรง ตอนนี้ได้แต่ยันเลยครับได้แต่ยัน
แม่ก็อย่างที่บอกครับรัดได้ตีไม่ได้ครับโอ้โหเลือดก็ โอ้ไหลเข้าปากเข้าจมูกเลยครับเอมี่พิซซ่า
มันมาผ่านวางด้วยนะครับร่องแก้มเลยครับผ่านจมูกไหลลงมา
แล้วดูใส่หน้าแววตาซูซี่เชอปาครับมุ่งมั่นจริงครับ
โอ้เกมเปลี่ยนเลยครับมีแผลแตกในเกมเปลี่ยนเลย ต้องหันมาตั้งรับแล้วครับเอมี่พิซซ่าไม่กล้าบุกเลยครับกลัวแผลมันจะเหวอะมากกว่านี้ แล้วมันทำให้เกมเปลี่ยนเลยครับ
จิ้มหมัดอีกครับโอ้ย ดูหน้าตาซูซี่เชอปาครับ
ใจก็คงอยากจะเก็บให้อยู่หมัดนะครับไม่อยากให้มีการรวมคะแนน
พยายามจะบาทาลูกพักด้วยนะครับแม่แต่มันไม่ถึงครับซูซี่ขาสั้นไปนิดครับ เอมมี่นี่
ดูเปรี้ยครับเปรี้ยไปเลยครับเอมมี่พิซซ่า ได้แค่ประคองตัวเลยครับ
อุ้ยต่ออีกแล้วครับ
โอ้ยซูซี่แกก็โหดจริงๆครับหมดยกสุดท้าย
แล้วก็เป็นซูซี่เชอปาครับสาวจากเทือกเขาแอนดิสครับสาวอเมริกาใต้ขวาชัยไปได้ครับโอ้แบบสุดระทึกจริงๆครับ